คือผมเนี่ยนั่งอยู่ครับนั่งเล่นเฟซไปป๊อแปะป๊อแปะแชทไปแชทมาครับก็มีส่งไอ้นี่มาให้ เขาบอกว่า มันเป็นเวอร์ชัน demo ครับซึ่งอยากให้พี่ไอโตะเล่นให้ดูมากเลยอันนี้นะครับชื่อเกมว่า Carnival Rhythm หรือแล้วมันคิดว่าเขียนวงเล็บข้างหลังว่า Leak Version ครับก็คือแบบ เวอร์ชันที่ลวกมาแหม ลวกมาแบบนี้ก็เสร็จโจรดีครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับได้ข่าวว่าเป็น demo ที่ หลุดออกมาแบบนี้เนี่ย <laughs> เสร็จโจรเลย คำเตือนเกมนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงครับ
注意。このゲームには、暴力シーンや、
น้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรได้รับคำแนะนำนะครับเพราะว่า
グロテスクな表現が、ちょっとだけ含まれています。
เกมนี้เนี่ยโหดร้ายทารุณครับอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจน้องๆได้ถึงขั้นนอนโรงพยาบาลเลยทีเดียวพี่เตือนแล้วนะ
ご注意ください。
จะมาโวยที่หลังไม่ได้ เนื้อหารุนแรงมากครับโอ้เปิดเพลงมาก็ epic แล้ว อ๋อเป็นภาพโยนากะครับกับ ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ กับตัวละครปริศนาไม่ทราบชื่อนะครับหัวทองทองตัวนี้ดูเหมือนว่าจะปวดท้องนะครับประจำเดือนมามันไม่ใช่เว้ยเฮ้ย มั่วไปเรื่อยตรงนี้ก็มีอ้าว ดับ ฮะ เออ โอ้ <laughs> อะไรวะเดี๋ยวขอเรียบเรียงก่อนครับแล้วโหลด save นี่มีไว้ทำแมวอะไรเนี่ย โหลด save นี่แต่แดดอย่างเดียวเลย อ๋อ รู้สึกว่าจะเปิดเกมมาด้วยฉากที่เศร้าๆครับ ซึ่งมีโยนากะเนี่ยคุยกับตัวละครนี้นะครับก็ผมไม่รู้ชื่อตัวละครนะครับแต่ว่า ยืนทำหน้าซีเรียสกันอยู่ครับแล้วก็หลังจากนั้น อะไรวะน้ามันใช่เหรอ ไม่ใช่มั้ง แม่งเอ้ย โดนน้องเล่นอีกแล้วโดนเล่นอีกแล้วคือแบบตั้งแต่ไอ้ตะพดไล่ลำเขาที่แล้วก็ส่งมาเงี้ยนะ เขาหลังนี่ต้องเปิดดูไฟล์ก่อนเล่นมาเนี่ย <laughs> พัง เดี๋ยวคือไอ้พวกที่ส่งเกมนี้มาเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เจ็บแสบ เจ็บแสบ แสบ งอนเลยแบนออกจากเพจงอน ไหนพี่ไอโตะลองเล่นนี่เวอร์ชัน demo หน่อยได้ไหมกะไหมกะเหรอดูก่อนตอบดูก่อนนะครับเนี่ยตอบดูก่อนเนี่ย เจ็บแสบแสบตูดเลยครับ โอเคครับสำหรับเรื่อง เกมถ้าเกมนี้ตัวจริงออกมาเนี่ยเกม Carnival Rhythm ของจริงออกมาเนี่ยเขาอาจจะห้าม cast ลง YouTube นะครับแต่ว่าผมก็มีวิธีอย่างเช่นถ้าเขาห้าม cast ลงแบบสาธารณะผมก็จะเปิดแบบ ไม่อยู่ในรายการไว้ครับแล้วก็ จะแบบประมาณว่าให้ลิงก์ไว้แล้วก็กล้องกดเข้าไปดูกันเองครับลิงก์ที่แบบมันเป็นลิงก์ซ่อนซ่อนของซ่อนอีกทีเพราะว่ามันจะหาแบบปกติไม่เจอก็ถือว่าเราไม่ได้ cast แบบสาธารณะโอเคนะ ตามนั้นครับประมาณนั้น คิดว่าจะทำอย่างนั้นถ้าเขาห้าม cast แบบสาธารณะแต่ว่าถ้าเขาห้ามเลยจริงๆก็อาจจะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยถ้าเกมมันออกแล้วพี่ไม่ได้เล่นก็ตามนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ เหนื่อยใจ ไปละเซ็งเลย อุตส่าห์เตรียมแบบเตรียมอารมณ์เตรียม มาดราม่าเต็มที่เลยครับเตรียมมาอ่านแบบโอ้โหเตรียมเปิด <laughs> อะไรอ่ะเตรียมตัวมาเต็มที่อ่ะมันไม่ใช่ เดี๋ยวไอเกมแบบนี้เนี่ยที่หลังส่งมาอีกนะ <laughs> ชอบ ตัวเองโดนดักไม่พอต้องเอามาดักคนอื่นไงไปละ อ๋อลืมเลยครับก็ยังไงก็ขอบคุณน้องๆที่ส่งเกมนี้มาแล้วก็ขอบคุณทางเพจ Deep Sea Prisoner ของไทยด้วยครับเพจโมเงโกะของไทยแลนด์นั่นแหละครับ ที่เอาอันนี้มาแล้วผมก็โดนน้องๆมาอีกทอดหนึ่งใช่ไหมเอามาหลอกคน ดี <laughs> โดนดักตลอดแม่งเอ้ยปวดตับจริงๆเบย ก็ไปละบ๊ายบายจ้า